เดินครับเดินกล้อง เดินกล้อง
บอกชื่อเลยชื่ออะไร
เดินกล้องนะครับ บางนูตครับบางนูต ชื่อเซ็กซี่มากบางนูตนะครับ กับทินิแดดนะครับกับทินิแดด ตามดูกันครับตามดูกันครับว่าจะเป็นตัวอะไร
ไง
ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ โอ้มีกดครับมีกดมีกดมีกดเล็กน้อยมีกดเล็กน้อย
ไม่ได้
กดเล็กน้อย
ทำไปติดกลางเลย ทำไปติดกลางแกนได้ถ้าอะไรกันเลย น้ำหนักนี่
ทำไมถึงทางเห็นได้
มัน นี่นะนี่รถอยู่นี่
กำลังขึ้นมาครับกำลังขึ้น กำลังขึ้น กำลังขึ้น เรือก็โยกเยกดีเหลือเกินครับ
ไปลอยอยู่
อ๋อ สากยักษ์ครับ
ซากยากที่
สากดำ
จับพวกผมนะ เดี๋ยว ซากยากซากยาก เอาไปเพื่อพ่ออีก โอ้ย ยกเรือเลยครับ เอาสากยักษ์ครับท่าน
สากยักษ์ครับโอ้โห ยักษ์จริงๆ
ใช่นิดนึง เอาใส่ลงมากัน ไม่กินไม่กินดิ